สวัสดีจ้าช่องบ้านสวนลุงมนนะจ้าวันนี้ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมจ้ะขนเข้าเขาเล่าขึ้นเล่าแล้วจ้าขึ้นยุ้งนะจ้ะอันนี้เป็นข้าวเจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าขอบคุณมาก เอ้ยแบกหนักเนาะ ต้นอันนี้ ไอแนวนี้มันบังเนาะ
ตั้งเอาเด้อ
ลุงมนก็เปิดเล่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาดอกไม้มาไหว้จ้า ก็จะลาแบบนี้สองคนนะจ๊ะช่วยกัน
เดี๋ยวนี้ซิดให้ดอกเอาขึ้นบ้า เดี๋ยวเอาขึ้นบ้าอีก เอาขึ้นหัว
ข้าวนะจ๊ะแต่ละถุงเนี่ยเราก็จะบรรจุใส่กระสอบปุ๋ยนะจ๊ะใส่กระสอบปุ๋ยละประมาณ30กิโลจ้ะ ก็ใช้เป็นปอฟางมัดปากนะจ๊ะแล้วก็เอาข้าวยุ้งข้าวเหล้านั่นเองนะจ๊ะแล้วก็จะ ปิดยุ้งข้าวเลยจ้ะถ้าพอใส่เสร็จก็จะไปเปิดได้อีกทีนึงตอนเดือน3ซึ่งมันเป็นประเพณีท้องถิ่นของทางนี้นะจ๊ะแล้วเราก็จะไหว้จ้าก็จะมีชุดดอกไม้นะจ๊ะที่เอาเก็บข้างบน มันก็จะจุดไปไหว้แล้วก็ มีน้ำนะจ๊ะเพื่อที่จะขอบคุณอูเขาอูน้ำของพระแม่คงคา พระแม่โพสุพระแม่ธรณีนะจ๊ะทั้งสามพระแม่ ที่ได้ สร้างให้มาเป็นอูเขาอูน้ำของเรานั่นเองนะจ๊ะ อันนี้กับปากข้างล่าง ลุงมนนะจ๊ะก็จะเป็นตัวแทนนะจ๊ะในการกราบไหว้นะจ๊ะยุ้งข้าวเล้าข้าวขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณเทพเทวดานะจ๊ะที่ปกปักรักษา เคหสถานต่างๆนะจ๊ะพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีนะจ๊ะ แล้วก็ ทำการปิดเล้านะจ๊ะเราจะเห็นดอกไม้อันเก่านะจ๊ะที่อยู่ทางบนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายกับพี่น้องได้ดูนะจ๊ะ ก็อันนี้เป็นลุงมนก็ สวด ขอบคุณนะคะขออ่านนั้นตั้งนะโมสามจบอะไรเงี้ยจ้ะแล้วก็ขอบคุณที่ ให้ลูกหลานได้ประสบผลสำเร็จในการทำนาทำไร่ในปีนี้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นประเพณีท้องถิ่นนะจ๊ะของชาวอีสานนะจ๊ะ บ้านเองที่ได้ทำข้าวนะจ๊ะ ทำข้าวนาปีนะจ๊ะ ก็ได้มีประเพณีพิธีกรรมต่างๆ จ้ะ คือเราก็จะเคารพในบรรพบุรุษ เคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ แล้วก็จะทำการกราบไหว้ คือแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะจ๊ะ ที่เขาได้พาปฏิบัติมานะเนาะ ที่นี่เราก็ปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้จ้า